เอาละครับมาอยู่กันในเกม Dino Hunter กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาต่อจากตอนที่แล้วกันเลยนะครับ นี่ก็เราก็ได้ปืนลูกซองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันที่ภูมิภาคที่ 4 นะครับ ถ้างั้นก็ไป Let's go กันเลยนะครับ เดี้ยงไปหนึ่งนะครับ ไปต่อกันตัวถัดไปกันเลยนะครับ โดนลูกซองกำนันเข้าไปนะครับ โอ้โห ไทรเซราทอปเผือกนะครับ ขอไปลองอาวุธสักหน่อยนะครับ มาดูกันครับว่าจะเป็นปืนโหดหรือเปล่านะครับ อย่างกับปืนเอเลี่ยนเลยนะครับ โคตรรัวเลยนะครับ ถ้างั้นก็ไปยิงน้องเผือกกันเลยดีกว่านะครับ ขาวแหยกเลยนะครับ ภาษาบ้านผมนะครับเขาเรียกว่าขาวแหยกๆเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ดูเหมือนว่าจะยังมีอีกนะครับ ดูเหมือนว่าคราวนี้จะต้องให้ซื้อไรเฟิลนะครับ เงินไม่พอนะครับ ทางนั้นก็ไปเล่นด่านอื่นหาเงินกันก่อนนะครับ เพื่อที่จะมาอัพ ปืนนะครับ อัพมองเห็นก่อนเลยนะครับ เพราะว่าซูมได้น้อยนะครับ ซูมไม่ค่อยไกลนะครับ เมื่อกี้ ดูเหมือนว่าจะต้องยิงซินแรปเตอร์อีกแล้วนะครับ ตัวอย่างใหญ่เลยนะครับตัวนี้ ไม่รอดนะครับ ดูเหมือนว่าจะต้องอัพความจุเพิ่มนะครับ งั้นก็มาต่อกันดีกว่านะครับ เพราะว่าพลังงานหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยมาต่อตอนที่ผมมีเงินแล้วก็อัพปืนเสร็จแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ